สวัสดีทุกคนนะคะ พามาทำความสำเร็จลับโดยใช้ตัวละครคุณแม่คาฟก้ากันค่ะ โดยที่ตัวละครคุณแม่คาฟก้าจะต้องถูกครอบงำโดยคุณแม่คาฟก้าอีกทีหนึ่งนะคะ เราสามารถเจอคุณแม่ได้ใน Forgotten Hall ถ้ารอบนั้นๆมีคุณแม่คาฟก้านะคะ และเราสามารถเจอคุณแม่ได้ตลอดเวลาใน Simulate Universe โลก 5 นะคะ ก็แนะนำความยากระดับหนึ่งนะคะ จะได้เคลียร์ monster ได้เร็วๆ แล้วจะได้เจอบอสคุณแม่คาฟก้าด่านสุดท้ายได้เร็วๆด้วยค่ะ การจัดทีมนะคะ แนะนำคุณแม่คาฟก้าของเรากับตัว heal หรือตัวโล่1ตัวละครนะคะ แล้วแต่เราเลยค่ะ ส่วนเรานะคะเลือกตัว heal นะคะ safe สุดแล้วนะคะ กันตายค่ะ ทีมใส่ไปแค่ 2 ตัวละครก็พอนะคะ คุณแม่คาฟก้าจะมีโอกาสถูกครอบงำมากกว่าใส่ตัวละคร 3 หรือ 4 ตัวละครค่ะ จัดทีมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ทำการเข้า Simulate Universe ไปได้เลยนะคะ แนะนำเลือกผ่านลบล้างนะคะ เหมาะกับคุณแม่คาฟก้าที่สุดแล้วนะคะ เราสู้มาถึงบอส คุณแม่คาฟก้า
They don't look happy to see us.
ด่านสุดท้ายนะคะก็สู้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ
Let's wait.
ลุ้นจนกว่าบอสคุณแม่คาฟก้าจะครอบงำคุณแม่คาฟก้าฝั่งเราอีกทีนึงค่ะ
Don't get You chose the wrong end.
หลังจากถูกครอบงำความสำเร็จลับก็จะขึ้นมาเลยนะคะ ย้ำเตือนตัวเองค่ะ ความสำเร็จลับมีชื่อว่าย้ำเตือนตัวเอง ใช้ตัวละครคาฟก้าของฝ่ายเราต่อสู้กับคาฟก้าและติดสถานะครอบงำ ได้รับเพชร 5 เพชรค่ะ ความสำเร็จลับนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ คุณแม่คาฟก้าโดนคุณแม่คาฟก้าครอบงำอีกทีนึงค่ะ เหมือนมีมสไปเดอร์แมนเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้เหมือนเดิมเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ